วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปไวรัลนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติเข้าไปทำคลิปวิดีโอหนึ่งในเกาหลีใต้ค่ะ บอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ฮงแด Walking Street ใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีว่าป้ายแบบเนี้ยเป็นการเหยียดหรือเปล่า ดูสิ เขาเขียนว่า CCTV in operation ซึ่งเปิดเผยนะบอกว่าป้ายนี้บอกว่ามีกล้องวงจรปิดกำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นี่คอยตรวจตราบริเวณนี้ แล้วก็เหมือนกับที่ทุกๆคนรู้ จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็คือเชื่อมกับถนนสายหลัก แต่ว่าฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมในฮงแดตรงเนี้ยถึงมีป้ายข้อความเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ทั้งๆที่ทุกคนก็รู้ว่าในเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีส่วนใหญ่ก็ต้องอ่านเฉพาะภาษาเกาหลีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าคนเกาหลีทุกคนจะรู้จักภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าไม่ว่าจะเป็นป้ายอะไรต่างๆเนี่ยเขาควรจะเขียนเป็นภาษาเกาหลีหรือเปล่าทำไมถึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว นี่มาดูตรงนี้สิ ยกตัวอย่างป้ายที่บอกเตือนแผ่นดินไหวเนี่ย ป้ายนี้ยังเขียนเป็นภาษาเกาหลีเลย แต่ว่ามีภาษาอังกฤษนิดหน่อย ซึ่งฉันคิดว่าการทำแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่พร้อมจะให้คุณรู้ว่าเนี่ยคือเขียนเป็นภาษาอังกฤษ นั่นหมายความว่าชาวต่างชาติจะต้องถูกตักเตือนได้เลยนะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่พูดภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นฉันไม่แน่ใจเลยว่าตรรกะในการเขียนเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ที่กลางถนนแบบเนี้ย คนเกาหลีเขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ฉันชักจะไม่แน่ใจละ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยอ่านป้ายหรอกนะ แค่ภาษาเกาหลีก็ไม่ค่อยอ่านอยู่แล้ว นี่ยิ่งเป็นภาษาอังกฤษเขายิ่งไม่อ่านใหญ่เลย ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นแผนการอะไรกันแน่ โดยคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาชมประมาณ 450,000 วิว แต่รู้ไหมคะว่ามีคอมเมนต์เยอะมากๆ มาดูคอมเมนต์แรกค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าคลาวดี้เขาบอกว่าที่มีป้ายแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าคนเกาหลีไม่ชอบชาวต่างชาติไง โดยมีหลายคนนะคะมาถกเถียงเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยเดซี่ก็มาเขียนค่ะ บอกว่าใช่ พวกเขาเนี่ยเป็นคนเหยียดผิวเลยแหละ อาจจะเข้าใจว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใหญ่ในเอเชีย เพราะว่าผิวของเขาขาวกว่าคนประเทศอื่นเท่านั้นเอง Father Bob ก็บอกว่าฉันเกลียดผิวสีเหลืองเหลือเกิน คริสตี้ก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าสงสัยพวกเขากำลังจะหาเงินเพิ่มแล้วมั้ง อาชีพของเขาคงมีเงินไม่เพียงพอ ส่วนเอลิยาเธอก็บอกว่าตอนนี้ผู้คนเหมือนกับว่าให้เครดิตคนเกาหลีใต้มากเกินไป พวกเขาอาจจะคิดว่าตัวเองและยอดเยี่ยมละมั้ง ส่วนโคดะบอกว่าฉันรู้สึกหัวเราะทุกครั้งที่คนเกาหลีบอกว่าตัวเองต้องทุกข์ทรมาน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกาหลีถึงไม่ชอบคนจีน ฉันคิดว่าสังคมเกาหลีเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ รู้ไหม คนเกือบทั้งประเทศชอบฟอกผิวตัวเองให้ดูขาว ทา whitening ให้ขาวขาวขาว มีแต่การผ่าตัดเสริมจมูก ทำตา อายุ 18 เนี่ย ก็เริ่มทำศัลยกรรมกันแล้วนะ พวกเขาเกลียดแม้กระทั่งหน้าตาของตัวเองเวลามองในกระจก และมีคอมเมนต์จากคนเกาหลีนะคะ ใช้ชื่อว่าดีดี เขาบอกว่าแล้วทำไมครีเอเตอร์ที่มาทำคลิปเนี้ย คุณถึงมาพูดภาษาอังกฤษในเกาหลีล่ะ ฉันไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณต้องการจะนำเสนอคืออะไรกันแน่ เป็นการเหยียดเชื้อชาติหรือเปล่า การเขียนภาษาอังกฤษในสถานที่ที่ชาวต่างชาติแวะเวียนมา ก็เป็นเรื่องปกตินะ หรือคุณคิดว่าตัวเองฉลาด ที่ฉันพูดแบบนี้ เพราะว่าชาวต่างชาติบางคนมีการศึกษาที่ต่ำมาก เพราะฉะนั้นการเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ทุกๆ คนก็ควรจะเข้าใจ หรือว่าจะให้ใช้ภาษาชนเผ่าอเมซอน คนต่างชาติเดินทางมาเที่ยวเกาหลีตั้งเยอะแยะ จะให้เขียนป้ายคำเตือน 200 กว่าภาษาที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอก โดยมีต่างชาติชื่อว่าเคเขามาตอบกลับนะคะ บอกว่าฉันรู้สึกบ้ามากๆเลย ที่ก่อนหน้านี้ฉันดูสื่อเกาหลีไปจำนวนมาก แต่รู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยคนเกาหลีเป็นคนที่หยาบคายสุดๆเลยแหละ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ คนเกาหลีก็มาบอกว่าคนเกาหลีทุกๆคนจะรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจำนวนมากในเกาหลี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สามารถตรวจสอบได้จากกล้องวงจรปิดไง และอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวเกาหลีนะคะ บอกว่านี่เจ้าหลาโง่เงยหน้ามองขึ้นสิ เขามีป้ายเขียนเป็นภาษาเกาหลี ติดเอาไว้อยู่ที่กล้องวงจรปิดอยู่แล้ว นอกจากนี้คนเกาหลีทุกๆคนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกๆที่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องเขียนป้ายเป็นภาษาเกาหลีบอกคนเกาหลีด้วยกันเองหรอก โดยมีหลายคนนะคะมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่านี่ตลกมากๆเลยนะ เธอเรียกต่างชาติว่าลาโง่เหรอ อีกคนหนึ่งบอกว่า โอ้โห ฉันเคยชอบเคป๊อปนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าพอกันที บางคนก็บอกว่าคนที่กินหมามาเรียกคนอื่นว่าลาที่เป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศคุณเนี่ยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าไอเดียนบอกว่าถ้าเกิดมาเกาหลีแล้วจะบ่นมากขนาดเนี้ยก็กลับประเทศของคุณไปเลยป่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าเซปติกบอกว่าถ้าเกิดการเขียนป้ายเป็นภาษาอังกฤษเป็นการเหยียดแล้วก็ ฉันคิดว่าคุณควรจะ move on ไปเลยนะ เป็นคอนเทนต์ที่ไร้สาระมากที่สุด ตั้งแต่ฉันเคยเห็นมาในสื่อโซเชียลเลยแหละ ขนาดไอน์สไตน์ยังรู้ดีเลยว่าเกาหลีเนี่ยเป็นสังคมที่พวกเรารักชาติเดียวกันมากขนาดไหน การมีป้ายภาษาอังกฤษก็ทำให้เข้าใจได้ง่าย ๆ แล้วมะทำไมเรื่องแค่นี้คุณถึงยังไม่เข้าใจอีก อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นเพราะคุณเป็นชาวต่างชาติไง ที่ไม่เคารพเวลาเข้าห้องน้ำในประเทศเกาหลี โดยเฉพาะเวลาคุณเมา แล้วก็ใส่อีโมจิฮ่าฮ่าฮ่าโดยมีคนมาตอบนะคะ บอกว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลย ในเมื่อเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเสพแอลกอฮอล์มากที่สุดในโลกเลยนะ เรียกว่าติดท็อป 10 เลยแหละ บางคอมเมนต์นะคะก็เขียนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าคนอังกฤษแบบคุณเนี่ยจะมาเกาหลีเพื่อทำคอนเทนต์แบบนี้ไปทำไม หรือว่าคุณเป็นคนอังกฤษ แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก สมองของคุณคงจะมีปัญหาสินะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขียนเป็นภาษาเกาหลี บอกว่าคุณรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ กฎของเกาหลีทุกอย่างก็คือกฎหมาย แต่น่าเสียดายที่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเกาหลีเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็บอกว่าหุบปากไปเลย ไม่ต้องมาค้นหาคำตอบหรอก ว่าป้ายตรงนี้ทำไมถึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาสร้าง issue เลยนะ กับประเทศของคุณไปเลย โดยมีคนมาเขียนตอบนะคะ บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้จะมาสร้าง issue อะไรเลยนะ เขาแค่อยากจะถามคำถามก็เพียงเท่านั้นเอง ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าคนเกาหลีเนี่ยทำไมถึงได้หยาบคายขนาดนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นเรื่องปกติในเกาหลี คนเกาหลีทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีป้ายภาษาเกาหลี ก็เลยเขียนเป็นภาษาอังกฤษสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศอื่นๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าเออฉันก็งงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดบอกว่าย่านฮงแดเนี่ยเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ ป้ายนี้ทำไมถึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าป้ายอื่นเนี่ยก็มีภาษาอังกฤษปนเล็กน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เขียนเป็นภาษาเกาหลีนะ ฉันรู้สึกว่าฉันเข้าใจพ่อหนุ่มคนนี้ที่เขาทำคอนเทนต์ขึ้นมาสอบถามแบบนี้นะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าเคนนี่ บอกว่ามันตลกดีที่เพิ่งรู้ว่าคนเกาหลีเนี่ยเป็นชนชาติที่เหยียดมากขนาดไหน ฉันรู้สึกว่าเกาหลีเริ่มจะเป็นประเทศที่ไม่น่าไปเที่ยวแล้วแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าคริส บอกว่าฉันชอบจริงๆ ที่เวลาคนเกาหลีชอบไล่คนต่างชาติกลับบ้าน ฉันคิดว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเริ่มจะแสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะ ว่าพวกเขาเป็นสังคมที่น่ารังเกียจสุดๆ เป็นประเทศที่มีสองมาตรฐาน อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าไรอัน บอกว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนเนี้ยชาวต่างชาติหลายๆ คนชอบออกมาทำคลิปเวลาไปเที่ยวเกาหลีใต้ แล้วต้องเจออะไรที่ไม่คาดคิดมาก่อน ฉันรู้สึกว่านี่แหละคือความจริงที่ประเทศเกาหลีใต้กำลังถูกเปิดเผยให้ทั่วโลกนั้นได้รับรู้ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับประเด็นนี้ที่มีป้ายเป็นภาษาอังกฤษเขียนระบุเอาไว้ แต่ว่าไม่มีภาษาเกาหลี อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ